สวัสดีนักเรียนระดับชั้นม ห้า ทุกคนนะฮะ วันนี้ครูก็จะมาบอกแนวข้อสอบที่จะสอบปลายภาคนะฮะ ในสองวิชาที่เรียนด้วยกันกับครูนะฮะ คือวิชาแรกเลยนะฮะที่เราสอบวันแรกก็คือวิชาสังคมศึกษานะฮะ รอบนี้ในรายวิชาสังคมศึกษานะฮะ ข้อสอบจะมีอยู่เยอะมากนะฮะ แต่ด้วยความข้อสอบเยอะนักเรียนไม่ต้องคิดว่ามันจะยากนะฮะ ข้อสอบส่วนใหญ่เน้นการวิเคราะห์นะฮะ แบบเป็นวิเคราะห์จากสถานการณ์ต่างๆ จะมีแค่ข้อสอบโซนแรกนะฮะ ที่ที่เป็นเน้นการจำเนาะ ข้อสอบมีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ข้อนะฮะ แยกเป็นปรนัยก็คือข้อสอบกานะฮะ ห้าสิบ ข้อ แล้วหนึ่งข้อนะฮะ ในส่วนของอัตนัยก็คือข้อเขียนหนึ่งข้อนะฮะ เรามาดูที่ในส่วนของปรนัยนะฮะ โซนแรกนะฮะ เราแบ่งหัวข้อที่ใช้สอบออกมาประมาณสามหัวข้อหลักๆนะ เด็กๆ คือหนึ่งในส่วนของบรรยากาศภาค สองคือชีวภาค แล้วก็สามอันนี้จะเป็นเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะฮะหนึ่งนะคะก็คือในส่วนของบรรยากาศภาค ก็จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพวกชั้นบรรยากาศต่างๆนะคะ ชั้นบรรยากาศเนี่ยออกประมาณสามข้อนะคะ นักเรียนไปดูว่าลักษณะเด่นของชั้นบรรยากาศต่างๆเนี่ย แต่ละชั้นมันมีลักษณะเด่นยังไงนะคะ และในส่วนของพวกเมฆออกด้วยนะคะ เมฆออกแค่เมฆฝน เมฆฝนแล้วก็พวกลมบกลมทะเลนิดหน่อยนะคะ ลมบกลมทะเลเนี่ยออกหนึ่งข้อนะคะ เป็นวิเคราะห์ แล้วก็เรื่องของโอโซน ตัวสารที่ไปทำลายชั้นโอโซนนะฮะ คือสารอะไร นักเรียนลองไปอ่านดูนะฮะ การ การที่โอโซนถูกทำลายเนี่ยมันมีผลกระทบยังไง พวกพายุนะฮะ พวกพายุที่เกิดจากความกดอากาศต่ำ ประเภทต่างๆที่มันมีระดับความรุนแรงอยู่แบบเนี้ยนะฮะ นักเรียนไปดูว่า เออ ระดับความแรงของพายุเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ กำลัง กำลังลมอ่อนสุด ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดรุนแรงเลยที่เป็นพวก depression โซนร้อน แล้วก็ไต้ฝุ่นแบบเนี้ย นักเรียนลองไปอ่านตรงนี้ดูนะฮะ พวกพายุที่มันมีความรุนแรงระดับสูงสุด โซนของเราเราจะเรียกว่า เอ่อ ไต้ฝุ่นใช่ไหมคะ แต่โซนอื่นๆ นักเรียนลองไปดูซิว่าแต่ละพื้นที่นั้นเรียกต่างกันยังไงนะฮะ ในส่วนของบรรยากาศภาคเนี้ยเออจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ข้อนะคะคุณ เก้า ข้อ นะคะ ในส่วนของชีวภาคนะคะในส่วนของชีวภาคที่เราเรียนไปด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชีวนิเวศ เขตพื้นที่ต่างๆที่มันมีพืชและสัตว์ที่แตกต่างกันนะฮะ นักเรียนลองไปดูซิว่า พืช หรือว่าสัตว์ในเขตต่างๆเนี่ยนะฮะมันมีลักษณะโดดเด่นยังไงอย่างเช่นเขตร้อนชื้นลักษณะลักษณะของต้นไม้นั้นเป็นยังไงนะฮะ เขต ผลัดใบหรือว่าเขตแห้งแล้งเนี่ยคือต้นไม้มันแตกต่างกันไปหมดใช่ไหมคะไปดูลักษณะเด่นของแต่ละพื้นที่นะคะว่าว่ามันมีลักษณะต้นไม้พืชพันธุ์หรือว่าสัตว์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงแบบเนี้ยนะฮะครูเชื่อว่า ถ้านักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ดูการอธิบายในคาบเนี่ยครูมั่นใจว่านักเรียนจะจะมองออกโดยแบบจำเป็นภาพนะตรงเนี้ยมีอยู่ทั้งหมดอืม ประมาณสี่ข้อนะฮะเอาตรงนี้ออกไม่เยอะ แต่ตรงนี้จะเน้นการวิเคราะห์นะถ้าถ้าเธอเข้าใจตั้งแต่แรกมันก็จะเป็นสิ่งที่ที่ง่ายนะฮะ เออแล้วในส่วนที่เหลือทั้งหมด จะออกเยอะมากๆเลยคือในส่วนของภัยพิบัติทางธรรมชาติ เนื้อหาตรงนี้ครูจะเอามารวมกันซึ่งมันมันจะออกข้อสอบอยู่เยอะนะฮะนักเรียนแต่เป็นเน้นข้อสอบในเชิงวิเคราะห์ ส่วนแรกนะฮะเนื้อหาภัยพิบัติเนี่ยนะฮะเช่น แผ่นดินไหว นะฮะแผ่นดินไหวนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วเมื่อเกิดเนี่ยนะฮะเราสามารถสังเกตหรือว่ารับมือได้ยังไงบ้างเมื่อเกิดแผ่นดินไหว นะฮะ การเกิดแผ่นดินไหว ส่งผลทำให้เกิด อะไรต่อมานะฮะ แนว <coughs> แนวแผ่นดินไหว ที่ เกิดบ่อยที่สุด อยู่ที่บริเวณ ไหน ของโลกนะฮะ แล้วเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเราสามารถรับมือได้ยังไงบ้างส่วนส่วนเนื้อหาที่เกี่ยวกับการรับมือเนี่ยนะฮะจะเน้นเป็นการวิเคราะห์มากเลยจะมีสถานการณ์สมมุติให้นักเรียนนะฮะว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหว วิธีการไหน คือวิธีการที่ดีและถูกต้องที่สุดแบบนี้นะฮะตรงเนื้อหาในส่วนของแผ่นดินไหวเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ ห้า หก ประมาณเก้าข้อด้วยกันนักเรียนนะฮะ ตรงแผ่นดินไหวเนี่ยประมาณเก้าข้อ อุทกภัย อุทกภัยคือภัยที่เกิดจากน้ำนะคะ คือภัยที่เกิดจากน้ำ ส่วนมากสาเหตุของน้ำท่วมเนี่ยมาจากอะไรในประเทศไทยอะนะคะ เมื่อเกิดน้ำท่วม เราสามารถรับมือได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วอะไรที่ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ง่ายแบบเนี้ย หรือว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงที่ต้องระวังภัยเรื่องของน้ำท่วมเป็นพิเศษ แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็จะมีสถานการณ์สมมุติให้นักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการรับมือภัยน้ำท่วมที่ถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ วิธีการไหนสามารถรับมือได้ดีที่สุด ในส่วนของตรงนี้มี มีเนื้อหาอยู่ประมาณ ห้า ข้อนะคะ ที่ใช้ออกข้อสอบ <coughs> เนื้อหาถัดไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง วาตภัย วาตภัย คำว่าวาตภัยคือเกี่ยวกับภัยที่เกิดจากลมนะคะ เช่น ลมกระโชกแรงนะคะ พายุต่างๆนะคะ <coughs> ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของตรงนี้เนาะ พายุเกิดจากอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอากาศที่เกิดจากพายุเนี่ยนักเรียนสามารถรับมือได้ยังไง หรืออะไรที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดพายุละ แบบนี้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดพายุเนี่ยเราสามารถหาวิธีการป้องกัน หรือว่ารับมือยังไงให้ให้ตนเองนั้นปลอดภัยได้มากที่สุดนะฮะ ตรงนี้เป็นเชิงวิเคราะห์อีกเหมือนกันนะ เจ็ด ประมาณเจ็ดข้อนะฮะนักเรียนเจ็ดข้อด้วยกันตรงนี้ออกนะฮะ <coughs> อุ้ยแล้วครูลืมอีกหนึ่งเนื้อหาเลยนะฮะคือสึนามิสึนามิเนี่ยนะฮะก็จะถามทำนองเดียวกันก็คือสาเหตุของการเกิดสึนามินะฮะเมื่อเกิดสึนามิแล้วเนี่ยเราสามารถสังเกตได้ยังไงบ้างว่าเออบริเวณตรงนั้นเนี่ยเริ่มละเริ่มมีการก่อตัวของเออสึนามินะฮะแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแบบเนี้ยเราจะรับมือมันยังไงนะฮะตรงนี้ออกอยู่ประมาณ สิบ ข้อด้วยกันนะฮะ นักเรียน สิบ ข้อ สิบ ข้อนะฮะ มีสถานการณ์ที่เกี่ยวกับข่าวเรื่องของสึนามิให้นักเรียนด้วยนะฮะ ให้ ให้นักเรียนวิเคราะห์นะฮะ ว่าการรับมือกับสึนามิเนี่ยมัน มันสามารถทำได้ยังไงบ้างนะฮะ แล้วเนื้อหาโซนสุดท้ายก็คืออัคคีภัย อัคคีหมายถึงภัย เออ อัคคีหมายถึงไฟนะฮะ คือภัยที่เกิดจากไฟเนี่ย สามารถรับมือได้ยังไงบ้างนะคะ เป็นเนื้อหาเชิงวิเคราะห์ ถ้าเกี่ยวกับไฟเนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ข้อนะฮะ แล้วก็เป็นพวก พี เอ็ม ด้วยนะฮะ เมื่อมีการเผาไหม้นะฮะ ก็จะเกิดพวกฝุ่นควันต่างๆที่มีขนาดเล็กเกิดขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราจะพบมากเลยในช่วงฤดูที่มีการเผานะฮะ และยิ่งหนักมากเลยคือในช่วงของฤดูหนาวที่มีความกดอากาศต่ำอีกแบบเนี้ยนะฮะ มันยิ่งทำให้อากาศไม่เคลื่อนที่ แล้วก็จะเป็นปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาแบบเนี้ย ก็จะมีสถานการณ์มาให้วิเคราะห์นะฮะ ตรง พี เอ็ม เนี่ยออกประมาณอยู่ สอง ข้อนะฮะ ถามด้วยว่า พี เอ็ม เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ พี เอ็ม พี เอ็ม ก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็กเนาะ แต่มันเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีขนาด สองจุดห้า ไมครอน แบบเนี้ยนะฮะ ตรงนี้ออกด้วยนะคุณลองไปอ่านมานะว่า คือเนื้อหาส่วนใหญ่อะนะฮะ นักเรียนมันจะเป็นเนื้อหาเชิงวิเคราะห์ ถ้าจะอ่านจริงๆเนี่ยคือเนื้อ เนื้อหาในส่วนของบรรยากาศภาคกับชีวภาคนะฮะ ในส่วนเนื้อหาของพวกภัยพิบัติเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เรา เราเรียนรวมๆกันมาตั้งนานแล้ว เช่นพวกแผ่นดินไหว เอ่อ อุทกภัยแบบเนี้ย วาตภัยแบบเนี้ยนะฮะ จะเป็นเน้นวิเคราะห์ซะส่วนใหญ่นะ ตรงที่เป็นพวกภัยพิบัตินะฮะ แล้วมาดูในส่วนของอัตนัยนักเรียน อัตนัยเนี่ยนะฮะ จะเป็นบทความเชิงวิชาการขึ้นมาหนึ่งบทความนะฮะ ให้นักเรียนได้อ่าน เป็นบทความที่เกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งมันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะ ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถามนะฮะ หนึ่งข้อนะ ตรงนี้บอกในส่วนของคำถามไม่ได้นะฮะ บอกได้แค่ในในส่วนของเนื้อหาว่ามันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเนาะ นักเรียนต้องอ่านบทความก่อนนะฮะ ตรงนี้มีอยู่ ห้า คะแนนนะ นักเรียนต้องทำนะคะ อืม นี่คือในส่วนของวิชาสังคมศึกษานะฮะ เราไปดูในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมีข้อสอบอยู่ สามสิบแปด ข้อนะฮะ เป็นปรนัยนะฮะ สามสิบห้า ข้อและเป็นอัตนัยอยู่ สาม ข้อนะฮะ เนื้อหาเนี่ยจะออกมีในส่วนของอินเดียนะฮะ อารยธรรมอินเดีย เมโสโปเตเมีย แล้วก็อียิปต์นะฮะ เนื้อหาเนี่ยในส่วนของอินเดียนะฮะ เราไปดูกันว่าอินเดียเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ มีอยู่กี่ข้อนะ ในอินเดียเนี่ยเราเมื่อเราพูดถึงอินเดียเนี่ยนะฮะ เราจะพูดถึงเรื่องของอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ในอินเดีย คือในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุนะฮะ เราไปดูซิว่าในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ยมีการตั้งถิ่นฐานแล้วจากคนกลุ่มไหน หลักฐานอะไรที่แสดงถึงการมีอยู่ของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุนะฮะ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ย เอ่อ สูญสลายไปนะฮะ จากสาเหตุอะไรที่นักวิชาการเนี่ยเขาให้ความเชื่อถือมากที่สุดนะฮะ การเข้ามาของชาวอารยันนะฮะ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอารยธรรมอินเดียมหาศาลเลยนะฮะ เราไปดูซิว่าการเข้ามาของชาวอารยันนั้นส่งผลยังไงให้กับคนในแถบเอเชียใต้บ้าง เช่น การนำศาสนาเข้ามา การนำวรรณะเข้ามา แบบเนี้ยนะฮะ นักเรียนลองไปอ่านดูนะฮะ เรื่องของการนำศาสนา หรือว่าพวกวรรณะต่างๆมีอะไรบ้าง แบบเนี้ยนะฮะ ราชวงศ์ต่างๆในอินเดียนะฮะ เราไปดูซิว่าราชวงศ์ไหนมีจุดเด่นยังไง อย่างเช่น ราชวงศ์เอ่อ โมริยะ แบบเนี้ย มีกษัตริย์คนไหนโดดเด่นนะฮะ ราชวงศ์คุปตะ แบบเนี้ยนะฮะ มีความโดดเด่นในเรื่องไหนนะฮะ เช่นเป็นยุคทองหรือเปล่า แบบเนี้ย คุณต้องไปดูนะฮะ ราชวงศ์สุดท้ายของอินเดียคือราชวงศ์ใดนะฮะ ราชวงศ์สุดท้ายเนี่ยนะฮะ มีการสร้างสรรค์อารยธรรมอะไรบ้าง แบบเนี้ยนะฮะ เมื่อสิ้นสุดราชวงศ์สุดท้ายของอินเดีย อินเดียเนี่ยถูกปกครองโดยชนชาติไหนนะฮะ ในส่วนของอินเดียเนี่ย มีข้อสอบอยู่ประมาณ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ข้อนะฮะ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ข้อ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเมโสโปเตเมียนะฮะ เมโสโปเตเมียเนี่ยจะเป็นพวกชนเผ่าต่างๆใช่ไหมฮะ นักเรียนต้องไปดูแล้วล่ะว่าชนเผ่าที่มาสร้างอารยธรรมในแถบเมโสโปเตเมียเนี่ยนะฮะ มีชนเผ่าอะไรบ้าง และแต่ชนเผ่าเนี่ยมีการสร้างสร้างอะไรที่มันโดดเด่นบ้างแบบเนี้ยนะฮะ บริเวณแถบนั้นเนี่ยนะฮะจะมีความสมบูรณ์อยู่แค่บริเวณรอบๆแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะฮะ เราเรียกขนานนามบริเวณแถบนั้นว่าดินแดนอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ที่เหลือก็คือนักเรียนต้องไปอ่านมานะฮะว่า ว่าแต่ละยุคสมัยเนี่ยนะฮะแบบชนชนเผ่าแต่ละชนเผ่าเนี่ยมาสร้างอะไรบ้างนะฮะในส่วนของเมโสโปเตเมียเนี่ยมีข้อสอบอยู่ประมาณ สิบสอง ข้อนะฮะ แล้วอีกประมาณ แปด ข้อก็จะเป็นอียิปต์นะฮะ อียิปต์เนี่ยเราไปดูเรื่องของวิทยาการของชาวอียิปต์นะฮะว่า ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะฮะ เขาจะเน้นหนักไปเรื่องของความเชื่อหลังความตายใช่ไหมนักเรียน ซึ่งความเชื่อหลังความตายเนี่ยมีอิทธิพลต่อการสร้างสิ่งต่างๆของเขามาก ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์มรณะ Book of Death หรือว่าอักษร อักษรที่เขาใช้เนี่ยเป็นอักษรอะไรนะฮะ เรื่องของพีระมิดแบบนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะ เรื่องของเทพ ความเชื่อของเขาเนี่ยจะผูกติดอยู่กับพวกเทพนะฮะ ไปดูซิว่าเทพอะไรนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้างแบบเนี้ยนะฮะ ไม่ใช่วันๆก็จะจำแต่แบบอนูบิสอย่างเดียวเลย หรือไม่จำอะไรบ้างแบบเนี้ยก็พูดกันไปคุณ เรื่องของวิญญาณอมตะนะฮะ คนอียิปต์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของวิญญาณอมตะมากเลยนะฮะ มันเกี่ยวข้องกับอะไรวิญญาณอมตะเนี่ยนะฮะ นี่คือนะฮะทั้งหมดของปรนัยนะฮะ เราไปดูอัตนัย อัตนัยเนี่ยอีกละนะคุณ ต้องอ่านนะ อัตนัยเนี่ย เพราะว่าจะมีบทความมาให้คุณถึง สาม บทความด้วยกันครอบคลุมเนื้อหาทั้งอินเดีย เมโสโปเตเมีย และก็เอ่ออียิปต์นะฮะ จะมีบทความมาให้นะ ซึ่งครูอยากให้นักเรียนลองอ่านดูนะ มัน มันต้องใช้เวลา ห้าสิบ นาทีนั้นนะอย่างคุ้มค่านะคะ นักเรียนลองกวาดสายตาอ่านดูสักหน่อย ซึ่งเป็นบทความที่มีประโยชน์กับการทำข้อสอบของนักเรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองอ่านดูก่อน มัน มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ครูเอาบทความมาให้ไม่ได้ให้อ่านเปล่าๆนะ มันมีประโยชน์กับนักเรียนนะคะ บทความทั้งสามอันเนี่ยนะคะ จะนำไปตอบคำถามในช่วงท้ายๆของข้อสอบคืออัตนัยทั้งสามข้อนะคะ จะให้นักเรียนวิเคราะห์และตอบคำถามนะคะ เช่น การเข้ามาของชาวอารยันเนี่ยนะคะ มีผลต่อการปกครองรูปแบบการปกครองของอินเดียอย่างไรนะคะ ซึ่งนักเรียนต้องอ่านนะคะ อันเนี้ย ลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติสเนี่ยมีการตั้งอารยธรรมของ เอ่อ อารยธรรมเมโสใช่ไหมคะ แม่น้ำสองแม่น้ำเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์อารยธรรมของพวกเขายังไง ข้อสุดท้ายคือเกี่ยวกับวิญญาณอมตะนะฮะ วิญญาณอมตะเนี่ยส่งผลต่อการสร้างสรรค์อารยธรรมความรู้ของชาวอียิปต์อย่างไรนะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อที่มีผลต่อการสร้างสรรค์อารยธรรมนะ คุณต้องอ่านนะ อันเนี้ยนะฮะ อ่านทั้งบทความ อ่านทั้งสไลด์ที่สอนนะฮะ ต้องใช้ความ ความรู้มหาศาลนะ ใน ในการที่จะตอบคำถามตรงนี้ให้ได้นะฮะ นี่คือแนวข้อสอบทั้งหมดนะคะ แนวข้อสอบทั้งหมดของทั้งสองวิชานะคะ ระหว่างคลิปครูอาจจะพูดติดๆแต่ขัดๆมีไอบ้างนะคะ ต้องขออภัยพอดีครูไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจนะคะในการทำข้อสอบและขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะในการทำข้อสอบในในครั้งนี้นะคะ ขอให้การสอบเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ครูเชื่อว่าความความพยายามจะไม่ทรยศเรานะคะ ความพยายามจะไม่แบบทรยศความตั้งใจของเราแน่นอน ถ้าใครตั้งใจอ่านหนังสือเนี่ย ครูมั่นใจว่านักเรียนจะทำข้อสอบในครั้งนี้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ